นกตัวไม่ใหญ่ครับตัวเล็กๆครับ มุ้งก็เล็กๆครับ สวัสดีครับสวัสดีอาจารย์ทุกๆท่านครับ วันนี้ก็ออกหมายครับ หมายก็ อยู่ท้ายซอยที่บ้านนะครับ นี่ครับ ก็ หมายก็ไม่ไกลบ้านครับผม ใส่เลาะๆบ้านครับช่วงเย็นๆครับผม ครับเดี๋ยวไปดูหมายครับ ครับหมายก็ ตรงคลองสี่นะครับ คลองสี่ใกล้บ้านครับผม นี่ครับ ก็ นกก็ขันห่างๆครับผม ช่วงเย็นๆครับ ครับว่าจะไปใส่ตรงพุ่มพอกนี่ครับพุ่มเขียวตรงกลางนี่ครับ ครับผม เราก็ขัน หลายตัวอยู่ครับอยู่ฝั่งนู้น ครับวันนี้ก็เอาสายด่วนมาครับ นกหลักครับผม ครับผมเดี๋ยวมาลุ้นครับผมว่าจะมีนกมาสู้หรือเปล่าครับ ครับผมใส่ตรงกันแทนนี่ครับ ลงไม่เดินครับ ลงแล้วก็โดด ออกสองรอบครับผม โอ้ โดนบ่วง ลูดไปอันหนึ่งครับผม นี่ครับ แต่ลูดไม่สุดนะครับผม โอ้เสียดายครับ อารมณ์ ดีด้วยครับตัวนี้ มีซ้อนห่างๆครับ โอ้เสียดาย ครับผม นกต่อเรียก มาจากนู่นครับผม ทำอยู่ต้นนู้นครับ ครับทำอยู่ เลาะๆต้นสะแบงครับผม นี่ครับผม ตัวนี้ครับ ที่เข้าครับนี่ครับ ทำอยู่ตรงนู้นครับ ครับบินมาต้นสะแบงเนี่ย นี่ครับ ล่อนลงมาหาครับผม นกต่อคู มันโดดออกครับผม มันไม่เดินครับ ลงสองรอบครับผม ตามในคลิปเลยครับ ลงสองรอบ โดดแล้วก็ลงมาตรงนี้ครับ ดีจังหวะเขามาดูนาพอดีครับผม โอ้ นกก็เลย ตื่นไปเลยครับผม นี่ครับไปทำอยู่ตรงนู้นครับ โอ้ เสียดายครับ มีเสียงใหญ่ด้วยครับนี่ครับทำอยู่ตรงนี้ครับ นี่ต้นพอกนี่ครับ นี่ครับ เสียงใหญ่ แต่ตัวนี้ไม่มาครับมาแต่ตัวเสียงกลางๆครับนู่นครับ ทำอยู่ตรงนู้นครับต้นพอกนะครับ นะครับผมเดี๋ยวเก็บนกก่อนครับผม ครับผมเก็บแล้วครับ ฟ้าก็มืดมาเลยครับผม ทำมืดมาเลยครับ เสียดายครับ ถ้า ถ้าลงเดิน น่าจะติดนะครับ อันนี้ ไม่เดินครับ บินลงลงมาได้ก็ กระโดดครับผม นกต่อคูใส่กระโดด แล้วก็ขึ้นมาอีกครับผม ขึ้นมาอีกก็โดดออยครับผมโอ้เสียดายครับฉลาดครับนกตัวนี้ ไว้ แก้มือใหม่ครับผม น่าจะยังไม่โดนบ่วงครับ บ่วงน่าจะ ตอนที่กระพือปีกครับน่าจะลูดตอนที่กระพือปีกนะผม มันโดดขึ้นมากระพือปีกครับผม ไว้เที่ยวหน้ามาใหม่ครับผม คลิปนี้พอได้ลุ้นครับผม พอได้เห็น น่าจะเห็นนกป่าลงมาครับ ครับก็หมายก็ ใกล้ๆบ้านครับผมอยู่ซอยหนึ่งครับ อยู่ตรงสุดซอยครับซอยหนึ่งสุดซอยครับผมนิคมซอยหนึ่งครับ อำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษครับผม ครับก็ ฟ้าก็มืดมาแล้วครับผม ครับก็เก็บแล้วครับผม คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผม คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ